พี่น้องชาวดงหลวงพี่น้องมุกดาหารครับผมกับงานบุญ
เอาว่าแม่
บอกพ่อหนูสิกลับไปเรียน
ประจำปี
เราจะกลับไป
โรงเรียน
นะคะ
เรียน
ขอพรพอ
ค่ำคืนมหาชาติกับบุหลานที่มั่นใจเกินร้อยร่วมกับเป็นนรดีครับค่ำคืนวันนี้มอบความสุขความบันเทิงพี่น้องพี่น้องแค่แฟนหมอลำพี่น้องที่เดินทางมาถึงนะครับผมรีบๆไวๆครับความสุขความบันเทิงสามทุ่มตรงโดยประมาณ
อ่า เมื่อใดอีหลาใกล้ๆกับมาคือเก่า เมื่อใดมันสุดวิสัยอีหลีกะ กะบ่เป็นหยัง ถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองแล้วพอรับเขามาแล้ว
นะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยจะได้มอบความสุขพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องดงหลวงพี่น้องมุกดาหาร
คนเห็นหน้าเวทีคน บางคนเพิ่นก็สิคิดฮอดเด้บัดนี้แม่นบ่ล่ะเจ้าของได้ขึ้นมาโชว์มาแสดงแล้ว
ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาครับผมวันนี้มาร่วมทำบุญกับทางวัดโพสี
แล้วก็ขอให้อีหลาตั้งใจเอาช่วงนี้เฮาก็สิ
นะครับ พี่น้อง
ได้
ดงหลวงเฮาเนาะนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทครับรวมบุญกับทางวัดว่าอาราม
อดทนแหน่เพราะว่าเฮาเป็นนักเรียนพร้อมแล้วก็เป็นคนทำงานพร้อม จะต้องแบ่งเวลาให้มันถูก
นะครับผมลูกหลานทำขึ้นมือนี้นำคารวะความสุขความบันเทิงฝากตอนพี่ตอนน้อง
พ่อก็บ่อยากให้ถิ่มจากทาง เรียนก็อยากให้เรียนงานก็ต้องทำคือเก่าไปให้อีหลาเดินทางปลอดภัยแล้วก็
อีกสักครู่ให้การเป็นเชิญทีมงานคณะผู้นำนะครับผมด้านหลังเวทีนะครับ
เจริญรุ่งเรืองให้สมองดีหูดีตาดี
อีกสักครู่กราบเรียนเชิญทีมงานคณะผู้นำด้านหลังเวทีขึ้นกล่าวบนก่อนที่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับผมจะได้มอบความสุขความบันเทิงให้กับพี่น้องแฟนเพลงค่ำคืนวันนี้นะครับผม
ปากดีเสียงดี เป็นคนดี เข้าใจบ่หนูเป็นหมอลำคือกัน พ่อ กับแม่ หมู่แม่แน่นแม่หยังพาเฮ็ดเฮาเฮาต้องฮักวงฮักผู้ให้โอกาสพ่อกับแม่ให้อีหลาขึ้นเวที แม่นบ่แม่นอีหลาเก่งปานใดก็อย่าลืม ว่าพ่อกับแม่เป็นผู้ให้โอกาส แล้วก็อย่าลืมพัฒนาเจ้าของให้เฮารู้สึกภูมิใจว่าเฮาได้รับโอกาสได้ ได้มีโอกาสในการโชว์เฮาก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ตอนนี้อีหลาอายุสิบเอ็ดปี ผลงานมีแบบนี้คือมันเกินอายุคนก็เลยฮัก แต่ว่าคันหนูอายุสิบแปดปีแล้วหนูยังอยู่ส่ำเก่าจั่งซี้ มันก็บ่น่าสนใจแล้วเดะมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา หนูต้องเก่งแบบ พัฒนาขึ้นตามอายุของเราพอ
กราบลง
สาธุ เจริญเจริญเด้อลูก
อย่างงอแงอย่างงอแงเด้อไปอีหล่ะบัดบัดนี้คือเฮาต้องแบ่งเวลาหลังจากเลิกเรียนก็ฝึกเจ้าของฝึกร้องฝึกรำคือเก่า
อ่าสอนน้ำลูก
ให้มันให้มันได้เก่งกว่าเก่าบัดนี้พอเวลาใกล้งานหรือว่าปิดเทอมเฮาก็สิได้เก่งไปอีก ก็ถือว่าเป็นการหาประสบการณ์ที่สำคัญก็ให้ฟังพ่อกับแม่ให้ฟัง คุณครูที่เพิ่นแนะนำคำสอน ช่วงนี้มันก็สิคิดฮอดหมอลำแหน่แต่ว่าก็ต้องอดทนเด้
<laughs>
เออต้องอดทนต้องต้องใจแข็งๆต้องอดทนผ่าน
เอาเอาเรียน
ให้หนูเรียนให้มันให้มันจบตรงนี้ไปก่อน หมอลำนี่เรียนยามใดก็ได้ มื้อนี้ได้เบิ่งเจ้าของออกโทรทัศน์บ่นี่
เห็นบ่ไทยรัฐทีวี
เห็นบ่ ไทยรัฐทีวีเห็นบ่
มา
ป้าดตัว
เห็นบ่พระเอกแชร์ให้เด้นั่นน่ะ
เออ เออ
เออ กราบลงลูก กราบไม่แบมือเออ
เจริญเจริญ
เป็นยังว่าอยู่หนูคิดไม่ออกเลยว่าหนูจะท่องเพลงอะไรอีกเป็นว่า หนู
<laughs>
ท่องเพลงอะไรก็ได้ลูก
ยังคิดไม่ออกว่าหนูจะกลับมาหนูจะร้องเพลงอะไรอีกว่าซั่น
เออ เพลงหยังก็ดีเบิด เพลงหยังก็ได้ลูกทุ่งหมอลำไปแน่ก่อนลำเนาะ
แต่ว่ากับ พย พยายามพยายามมาเด้อลูกแม่พามาสุดก่อน ไอ้กรุงเทพก็บ่ได้ไป
ต้องให้ไปเตรียมตัวก่อนเพื่อที่ไป reset เจ้าของใหม่
เดี๋ยว
ติดนอนกลางวัน
ต้องไป reset เจ้าของใหม่ก่อน
อีหลาตั้งใจเอาลูก